สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเพ้นท์เมฆบนกระจกกันนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเพ้นท์เมฆบนกระจก และตอนนี้เราก็ได้เพ้นท์เมฆบนกระจกเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ